สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรหลักหน่วยล่างนะคะ สูตรนี้จะเป็นหลักหน่วยล่างแบบสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ ของวันที่หนึ่งนะคะ กรกฎาคมเนี่ย ในตัวสูตรจะใช้หมื่นนะคะบวกสิบล่างบวกหน่วยครั้งที่สี่คูณที่สองบวกสามคงที่ มีค่าเท่ากับ x บวกสาม จะมีแนวทางของหลักหน่วยอยู่สองตัวนะคะ แบบนะ นี่เราเริ่มมาทำเป็นตัวอย่างตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์นะคะอาจารย์จะย้อนไปงวดที่ออก หกสองหกข้างล่างออกเจ็ดแปดนะคะ ทำการแกะสูตรเพื่อให้ออก เก้าศูนย์ตามนี้เลยนะ ตัวแรกคือ งวดที่หนึ่งนะหลักหมื่นเลขเก้า เรานำมาบวกกับสิบล่างที่เป็นเลขเจ็ด แล้วก็บวกกับ หน่วยครั้งที่สี่ เก้าสองเป็นสิบแปด แล้วตัวสุดท้ายเราก็บวกที่สามคงที่ นี่ค่ะทำแบบนี้ทุกงวดนะคะ แล้วบวกกันเจ็ดกับสามเป็นสิบ เก้ากับแปดก็เป็นสิบเจ็ด ได้เจ็ด เราก็เอาบวกสามเป็นสิบ ผลออกนะคะเก้าศูนย์ หลักหน่วยคือเลขศูนย์ ก็คือเจ็ดกับศูนย์ก็มาที่ศูนย์อ่า แล้วสูตรที่อาจารย์เคยสอนไปแบบสองตัวเหมือนกันนะคะแล้วมีวิธีการบวกที่เลขสามเหมือนกันด้วย คงที่คือสามเหมือนกันนะคะอยู่ใน อี พี ที่ยี่สิบเก้านะคะอันนี้จะเป็นเจ็ดศูนย์อันนี้เป็นศูนย์สาม ก็จะชนตัวเดียวนะคะเลขศูนย์ นี่เลย เป็นงวดแรก ต่อไปดูงวดที่สองนะคะ ตรงที่ออกเจ็ดศูนย์เอ้ยตรงที่ออกเก้าศูนย์ เก้าศูนย์นะผลออก ใส่สีให้หน่อยแล้วกัน อ่ะตรงนี้ก็เป็น หน่วยล่างนะ ที่ชนกัน จาก อี พี ที่ยี่สิบเก้า ใครยังไม่ได้ชมลองเข้าไปหาชมดูนะคะงวดที่สอง หมื่นศูนย์ บวกกับสิบล่างเก้า หน่วยครั้งที่สี่เจ็ดสี่เออเจ็ดสองสิบสี่ ได้เจ็ดนะคูณสองเป็นสิบสี่ แล้วก็สามคงที่ ทำการบวกกันสามก็ สี่เป็นเก้ากับสี่เป็นสิบสาม สามกับสามก็เป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า ออก เจ็ดเก้าใช่ไหม ก็ได้ได้เลขเก้าอันนี้ก็หกกับเก้าฮะ ได้ ได้ตัวเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือชนสองตัว ชนหกเก้า อ่ะมีสองตัวก็ชนทั้งสองตัวเลย อย่างน้อยก็ขอให้มันติดมาสักตัวหนึ่งเนาะ ปัญหาคือว่าจะเดินต่อหรือไม่นะคะ ต่อไปงวดที่สาม งวดที่สามตัวที่ออกเจ็ดเก้าหลักหมื่นเลขสี่ แล้วเอาบวกกับสิบล่างเลขเจ็ด แล้วเราก็บวกกับหน่วยครั้งที่สี่เลขศูนย์คูณสองได้ศูนย์บวกสามคงที่ เป็นสิบสี่ สี่บวกสามก็เป็นเจ็ด ออกหนึ่งเจ็ด ออกมาที่หนึ่งเจ็ดอันนี้ก็สี่กับเจ็ดเหมือนกันนะคนละสูตรกันนะ ก็ตัวชนก็สี่เจ็ด โอเค ต่อไปงวดที่สี่ ตรงที่ออกหนึ่งเจ็ด หลักหมื่นแปด สิบล่างหนึ่ง หน่วยครั้งที่สี่สี่สองแปดแล้วบวกกับสามคงที่ แปดแปดเป็นสิบหกหกกับหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดกับสามเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม ออกหกศูนย์ อันนี้ก็ชนศูนย์กับสามเหมือนกัน ก็สองตัวเลย ต้องการเลขศูนย์นะ ก็จะมีอยู่สองสูตรนะ อันนี้อาจารย์แค่แค่แนบไปให้ดูเฉยๆนะให้ให้เลือกดูที่สูตรที่อาจารย์กำลังสอนอยู่นี่นะงวดที่ห้า งวดที่ออกหกศูนย์หมื่นก็คือสุ หมื่นศูนย์ บวกสิบล่างหก หน่วยครั้งที่สี่ศูนย์คูณสองได้ศูนย์และสามคงที่ ศูนย์หกศูนย์สามนี่ก็เก้า บวกกับสามก็เป็นสิบสอง ออกสี่สอง ค่ะ อันนี้ก็เก้ากับสองเหมือนกันเลยอ่ะมีมีไม่เหมือนแค่งวดงวดแรกนะที่ผ่านมาเนี่ยห้างวด โอเค สอง อันนี้ก็เก้ากับสอง ต่อไปงวดที่หก งวดที่หกตรงที่ออกสี่สอง หมื่นสาม สิบล่างสี่ หน่วยครั้งที่สี่สี่สองแปด บวกกับสามคงที่ สามก็สามเป็นหกบวกกับสี่เป็นสิบเหลือเลขแปด แปดบวกกับสามก็เป็นสิบเอ็ด ออก สามหนึ่ง ได้เลขหนึ่งอ่า ออกสามหนึ่งอันนี้ สูตรไม่เหมือนกันยังคำนวณได้มาเหมือนกันนะคะก็คือแปดกับหนึ่งเหมือนกัน ชนถึงสองตัวเลยเนาะ อาจารย์ก็อยากให้เหมือนงวดแรกนะ ส่วนใหญ่ก็ชน สองตัวชนตัวเดียวแค่งวดเดียวนะคะก็คืองวดที่หนึ่งที่ผ่านมาที่เราทำขึ้นออกมาเมื่อสักครู่นี้ฮะ เจ็ดศูนย์ กับศูนย์สามค่ะในเลขศูนย์นอกนั้นก็ชนทั้งคู่เลย มีความเป็นไปได้ว่าสูตรนี้อาจจะเดินนะคะอยากให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี กันไว้ด้วยนะคะกันตัวเลขตัวนี้ไว้ด้วยต่อมาเนาะเรามาคำนวณงวดที่เราจะใช้หมื่นนะคะเลขหนึ่ง หมื่นหนึ่งบวกสิบล่างสาม แล้วเราก็บวกกับหน่วยครั้งที่สี่หกสองเป็นสิบสอง แล้วเราอย่าลืมบวกสามคงที่ เราก็ทำการบวกกัน สามก็สามเป็นหกเป็นแปดเป็นเก้า สามหกเจ็ดแปดได้เก้านะ เก้า บวกสามเป็นสิบสอง ได้เก้ากับสองนะคะสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองได้สองกับห้าอ่า เอ่ออันเนี้ยก็จะชนตัวเดียวเหมือนงวดแรกเลยชนที่เลขสอง เลขสองตัวนี้จะจะมาหรือไม่นะคะท่านผู้ชมยังไงก็อยากให้เลือกเอาไว้นะคะ แนวทางของหลักสิบเราก็ ทำได้เนาะก็เป็นแนวทางของเลขคู่นะจะใช้เลขคู่มาจับเลยก็ได้หรือว่าใครจะเลือกแค่ตัวใดตัวหนึ่งถ้าเป็นหลักสิบล่างแบบห้าหลักจับชนกันไปชนที่หกตัวเดียวนะสำหรับวันนี้ก็อาจจับหกสองก็ได้แล้วถ้าเด่นสองก็หกสองตัวอาจมาด้วยกันหรือมาตัวเดียวลองไปดูสถิติย้อนหลังดูนะคะว่ามันเคยมาด้วยกันไหมฮะอันนี้คือชนที่เลขสองนะ นะคะได้ตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวเลย ใครมีสูตรหลักหน่วยที่เป็นเลขอื่นก็เอาเก็บไว้ด้วยตัวนี้ก็เอาเก็บไว้ด้วยนะคะมีโอกาสมีโอกาสมาได้นะคะนี่ก็นี้ก็ตัวเดียวเหมือนกันนะหัวท้ายเลยนะคะที่ได้ติดดาวนะคะก็คือได้ตัวเดียว อันนี้อาจารย์คำนวณให้ดูนะคะจากช่อง Me De Channel กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยเนาะใครกดติดตามขอให้ได้รับโชค ถ้าเกิดว่าสองมันอยู่หลักหน่วยนะถ้าใครจะรูทนะก็จะเว้นแค่สอง สองตัวเดียวมันจะมีทั้งหมดเก้าตามจริงอ่ะมันถ้าปักหลักแล้วรูทนะมันก็จะเป็นทั้งหมดสิบชุดใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่เอาเลขสองเพราะว่างวดนี้ดับคู่ตรงนะก็คือ เลขสองนะสอง สองสองนะศูนย์สองนี่ก็ดับคู่ตรงเหมือนกันแต่ว่าสูตรอันนี้เคยหลุดนะคะก็จัดไว้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็มี สี่สองตัวนี้ก็น่าสนใจค่ะท่านผู้ชมสี่สอง นะตัวนี้เนาะสี่สองก็ได้อยู่นะ ตัวนี้เนาะ หนึ่งสองสามสองนี้ไม่ค่อยชอบนะคะเพราะสี่สองนี่เอาชอบอยู่นะอันนี้คือถ้ามามาตรงเลยนะใครจะกลับไว้ด้วยก็ได้สี่สองสองสี่นี่เลขนี้นะ งวดนี้หลวงปู่ชูนิ้วให้แบบนี้ด้วยนะแบบนี้เลยต่อไปห้าสอง หกสอง หกสองสองหกนี่ สองตัวมาตัวหนึ่ง สถิติเคยมาด้วยกันหรือเปล่าอันนี้อาจารย์ก็ชัก จำไม่ได้เนาะจำไม่ได้นะคะว่ามันมาด้วยกันไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อมันเคยมาด้วยกันนะคะท่านผู้ชมนี่ ตรงงวดที่ออกหกศูนย์นี่ หกศูนย์นี่เคยมาด้วยกันนะคะ หกศูนย์ หนึ่งเจ็ด สองครั้งเนาะหนึ่งเจ็ดกับหกศูนย์เพราะฉะนั้นหกสองนี่ก็อาจมาด้วยกันได้นะคะ เอาเลือกไปด้วยก็ได้นะ สองก็หกหกกับสองนี่มาด้วยกันได้นะ ตัวเด่นสองตัวนี้เคยมาด้วยกันเขียนไว้ก่อนเนาะ เคยมา ด้วยกันนะ สองงวดเลย อันนี้สองตัวมาตัวนะ อันนี้ก็ใช้ได้ ต่อไปเจ็ดสองก็ไม่เท่าไหร่แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งแปดสอง แปดสองนี่ก็จะเป็นเลขมงคลนะ เลขมงคลก็ใครชอบก็จัดได้นะเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยนะ แปดสองสองแปดนะแต่อันนี้อาจารย์จับตรงให้นะเพราะอันนี้เรากำลังเรียนหลักหน่วยอยู่แล้วก็เก้าสองนี่ก็ ก็เลขมงคลเหมือนกัน ถ้าเผื่อหลักสิบในแนวของเลขคู่หลุดเก้าสองอาจมาได้นะคะเก้าสอง แล้วก็ศูนย์สองอีกตัวหนึ่งก็ชอบอยู่นะคะเจออยู่หลายสูตรเลยนะตัวนี้ ก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะคะ ห้าตัวในเก้าตัวนะเพราะเราตัดสอง สองออกไปหนึ่งคู่นะ ตามนี้เนาะก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาตัวเลขนะคะเอาตามที่เราชอบแล้วกันเรียนไว้ก็เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าสูตรไหนมันเข้าบ้างนะก็จะไปได้ตามงวดหน้าเผื่องวดนี้นะบางคนก็ชอบเลขแบบ เออเลขในใจอ่ะไม่ไม่ตรงกับที่อาจารย์ทำให้อาจจะไม่มีแนวทางของเลขสองก็เป็นได้เพราะอันนี้มันอิงเลขสองนะคะ สองสูตรนี้ก็ได้ที่เลขสองเหมือนกันนะ อันนี้ลองวางมาให้ดูนะคะแล้วก็เคยวางแนวทางของหน่วยหน่วยหน่วยล่างเนาะ เอออันนั้นมันไม่ใช่เป็นหลักหน่วยโดยตรงนะมันจะเป็นตัวเด่นนะชุดเด่นสองชุดจับชนกันมันก็จะมี สูตรที่เป็นเลขคู่คู่อยู่แค่ชุดเดียวก็คือศูนย์สองนะคะอันนั้นก็อยากให้ติดไว้ก็อยู่ในแนวทางของตรงนี้เหมือนกันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้นะคะห้าตัวงวดนี้เนาะห้าตัว ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวอาจารย์ใกล้ใกล้วันที่กองสลากจะประกาศแล้วนะคะวันนี้ก็วันวันเป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดแล้วนะคะยี่สิบเก้า สามสิบ อีกสองวันวันนี้อีกวันนึงพรุ่งนี้อีกสองวันพรุ่งนี้น่าจะไปลุยบนทั้งหมดเลยนะคะวันนี้ก็จะลุยล่างทั้งหมดเหมือนกันลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ